สวัสดีครับ กลับมาอยู่กันในช่องของทวินตักทีวีนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันในเกม eFootball นะครับ หลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่าเกมนี้ทำอะไรได้นะ ตอนที่เขาปรับปรุงนะครับ เราจะมาพูดถึงในเรื่องตอนที่มันปรับปรุงนะครับ ว่าทำอะไรได้บ้างนะ อย่างแรกนะครับมาเกิดอยู่ในหน้านี้นะ อันนี้ของเวอร์ชันมือถือนะครับ ไม่รู้ว่าเวอร์ชันอื่นจะทำได้หรือเปล่า Data Transfer ครับทำได้นะครับ คือการเชื่อมหรือว่า Login ไอ ดี นะครับ แล้วก็ปรับกราฟิกครับ วันนี้เราจะมาทำคลิปสั้นๆนะครับ ของนักเตะพลังใบ เรากดเข้าเกมไปเลยครับ ตอนนี้ปิดปรับปรุงนะครับ พอมันเด้งหน้านี้มาเราปิดครับ แล้วมันจะพาเราเข้าไปในแอปของโคนามินะครับ เรากด cancel ครับ เราจะเข้าเกมได้เลย มันเป็นโหมดออฟไลน์นะครับ เข้ามาจะไม่มีอะไรเลยนะครับ ที่เกี่ยวกับการใช้อินเทอร์เน็ต จะใช้ไม่ได้เลยนะครับ ทั้ง game plan My Team Shop อะไรก็จะใช้ไม่ได้เลยนะครับ จะใช้ได้อยู่แค่สองอย่างนะครับ คือเล่นกับบอทครับ เล่นแก้เหงา จะมีทีมอยู่เท่านี้นะครับ นักเตะยังไม่ได้อัพ status นะครับ นักเตะเดิมๆมีอยู่เก้าทีมนะครับ และอีกอย่างหนึ่งที่เล่นฆ่าเวลาได้ดีมากนะครับ คือการฝึกครับผม training free training นะครับ อันนี้ก็เข้าไปได้ครับ เอาสนุกเอามัน ฝึกปั่นฟรีคิกฝึกฝึกเปิดมุมนะครับ เอาเรื่องอยู่นะ อ่า ก็เล่นได้นะครับ แก้เครียดไป รอเซิร์ฟเปิดนะครับ รู้อยู่โคนามิเป็นอย่างไรนะ อืม วันนี้ก็จะทำคลิปแค่สั้นๆนะ ผมไม่อยากทำอะไรยาวนะครับ เดี๋ยวคนดูจะเบื่อนะครับ ฝากกดติดตามนักเตะพลังใบด้วยนะครับ แล้วเจอกัน อี พี หน้าครับ ผมมีทริคอะไรดีๆมาเสริมให้เยอะแยะเลยนะ